แขนขาอ่อนแรงอ่อนล้า บิดตึงเกร็งปวดตึงคอบ่าไหล่ชามือชาเท้า วันนี้นะคะอาจารย์จะแนะนำเครื่องดื่มนะคะ ที่เป็นเครื่องดื่มละลายนะคะละลายไขมันในหลอดเลือดทะลวงไขมันในหลอดเลือดให้หลอดเลือดเราสะอาดนะคะจริงๆอาการที่เราเป็นนะคะทุกคนรู้ไหมคะมันเกิดจากผนังหลอดเลือดเราไม่สะอาดเดี๋ยวอาจารย์พาไปดูนี่ค่ะทุกคนสภาพหลอดเลือดของของเรานะคะ อาจารย์พามาดูนะคะ ที่มันไม่สะอาดเนี่ยที่ทุกคนปวดตึงคอบ่าไหล่เนี่ยนะคะเห็นไหมคะเนี่ยมันมีคราบนะคะมันมีคราบอะไรคะเม็ดเลือดแดงที่เสียไปเกาะติดอยู่ที่ผนังหลอดเลือดนะคะคราบไขมันต่างๆที่ไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดทำให้เรานะคะปวดตึงเกร็งคอบ่าไหล่นะคะรามมาถึงรักแร้นะคะแล้วก็รามรามไปถึงหลังรามไปถึงขารามไปถึงเอวนะคะวันนี้นะคะอาจารย์จะมาพาทุกคนทำเครื่องดื่มละลายทะลวงไขมันในหลอดเลือดทุกคนต้องเอาออกนะคะเพราะว่าถ้าไม่เอาออกเนี่ยนะคะเกิดภาวะเส้นเลือดตีบนะคะเส้นเลือดตีบแตกตันนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อาจารย์จะพาไปเอาพวกเหล่านี้ออกไปดูกันค่ะ ก่อนไปดูเครื่องดื่มอธิบายนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าเราล้างพวกเหล่านี้ออกนะทุกคนนะคะพวกคราบคราบไขมันคราบของเสียคราบผังผืดผนังผังผืดผังผืดออกพวกนี้เราล้างออกหมดแล้วนะคะหลอดเลือดเราก็โล่งสะอาดนะคะอาการตึงเกร็งคอบ่าไหล่แขนขาอ่อนแรงก็จะหายไปในที่สุดนะคะเข้าใจตรงกันแล้วไปดูเครื่องดื่มที่จัดการกับสิ่งเหล่านี้กันค่ะไปค่ะ และนี่นะคะทุกคนค่ะก็คือสิ่งที่อาจารย์ได้เตรียมไว้นั่นเองนะคะมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะคะมะนาวค่ะมะนาวลูกหนึ่งเลยนะคะน้ำผึ้งค่ะขิงผงบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะและนี่คือเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรคาวตองเทพรุนสูตรเข้มข้นนะคะที่มีจุลินทรีย์ตัวดีจะไปล้างไขมันในหลอดเลือดล้างของเสียในผนังหลอดเลือดและล้างเอาผังผืดสลายผังผืดออกมานะคะเหล่านั้นนะคะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอะตึงคอบ่าไหล่แขนขาไม่มีแรงเจ้าตัวนี้จะไปจัดการและนี่คือน้ำหนึ่งแก้วเรามาดูวิธีการเตรียมกันนะคะว่าเตรียมอะไรบ้างนะคะแก้วนี้นะคะเราจะใส่ผงขิงหรือขิงผงเนี่ยนะคะถ้าเริ่มรับประทานอาจารย์แนะนำให้ครึ่งช้อนแต่ว่าอันนี้อาจารย์ดื่มมานานละอาจารย์ก็จะใส่ช้อนหนึ่งเลยใส่มากมันจะเผ็ดและขมนะคะแต่อาจารย์โอเคแล้วนะคะแล้วก็ใส่มะนาวไปหนึ่งซี่นี่แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่น้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งตามความชอบใจเลยค่ะทุกคนนะตามรสชาติที่เราปรารถนาเลยนะคะชอบชอบหวานมากหวานน้อยแล้วแต่เลยนะคะแต่ของอาจารย์ก็ไม่ได้ชอบหวานมากนะคะก็คือใส่เพื่อให้เป็นยาเท่านั้นเองนะคะแล้วเราก็จะเอาไปใส่น้ำร้อนค่ะใส่น้ำร้อนเลยค่ะอู้ นี่แก้วหนึ่งนะคะ อ่านี่แก้วหนึ่ง ก่อนจะดื่มแก้วนี้นะคะสิ่งที่เราต้องดื่มนะคะคือ ขวดนี้ก่อนนะคะเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรคาวตองตราเทพดลนะคะขวดนี้เป็นสูตรเข้มข้นเป็นสูตรพิเศษนะคะที่อาจารย์ทำมาช่วยผู้ที่มีปัญหาสโตรกนะคะตีบแตกตันนะคะและยังไม่เป็นนะคะมีอาการสัญญาณเตือนอย่างที่อาจารย์บอกอะตึงคอบ่าไหล่ชาปลายมือปลายเท้านะคะนอนไม่หลับเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดนี่อ่ะเริ่มดื่มนะถ้าสมมติคนเริ่มดื่มเนี่ยอาจารย์จะแนะนำแค่นี้ค่ะสิบมิลลิลิตรหรือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะจะดื่มเพียวๆแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคนค่ะหรือมันเข้มข้นไปอาจารย์มันเข้มมากเลยยาอาจารย์สมุนไพรอาจารย์นะคะก็ผสมน้ำแบบนี้ได้นะคะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติแล้วเราก็ดื่มค่ะแก้วแรกของอาจารย์นะคะจะเป็นแก้วนี้เลย นะคะน้ำสมุนไพรจะเป็นแก้วนี้เลยนะคะตื่นมาตื่นมาดื่มได้เลยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อนดื่มหลังอาหารนะคะใครที่ไม่มีปัญหาสามารถดื่มได้เลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์ดื่มก่อนนะ ดื่มไปแล้วค่ะทุกคนแก้วที่สองนะคะก็จะเป็นแก้วนี้นะคะมะนาวขิงน้ำผึ้งนะคะทุกคนค่ะไปหาข้อมูลดูเลยนะคะว่าสูตรนี้มันดีต่อร่างกายยังไงแต่อาจารย์บอกได้เลยนะคะใครที่ทำตามอาจารย์นะคะเพียงเจ็ดวันค่ะคุณจะรู้เลยค่ะว่าแขนขาคุณจะเบานะคะร่างกายคุณจะสดชื่นขึ้นนะคะคุณจะหายใจอิ่มหายใจเต็มปอดนอนหลับลึกหลับสบายนะคะแก้วนี้ดื่มทำดื่มสิบห้านาทีหนึ่งแก้วสิบห้านาทีหนึ่งแก้วนะคะมะนาวหนึ่งลูกเนี่ยเราผ่าสี่ถูกไหมคะเราจะได้สี่แก้วพอดีเลยนะคะแล้วแก้วหนึ่งเนี่ยสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรในหนึ่งชั่วโมงแรกในการตื่นมาเราจะได้น้ำอุ่นแบบนี้ค่ะหนึ่งลิตรหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะดื่มน้ำชั่วโมงละหนึ่งแก้วนะคะเพียงเท่านี้นะคะหลอดเลือดของทุกคนก็จะสะอาดสมุนไพรคาวตองเทพาดลของอาจารย์และสูตรน้ำมะนาวขิงของอาจารย์นะคะก็จะไปล้างล้วงทะลวงผนังหลอดเลือดสลายคราบไขมันสลายคราบผังผืดต่างๆเหล่านี้นะคะบริเวณนี้ทุกคนดูสิที่ทุกคนปวดนะคะมันเป็นแบบนี้นะคะจะไปล้างออกให้สะอาดค่ะพอล้างออกสะอาดแล้วนะคะหลอดเลือดเราก็จะสะอาดแบบนี้ทุกคนนี่ไม่มีคราบอะไรเลยพอหลอดเลือดเราสะอาดแบบนี้นะคะอาการปวดตึงเกร็งชาอ่อนล้าอ่อนแรงนะคะทั้งคอบ่าไหล่แล้วก็ทั้งร่างกายก็จะหายไปนะคะวันนี้อาจารย์ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนที่มีอาการแบบนี้นะคะและเริ่มดื่มสมุนไพรของอาจารย์และมีอาการดีขึ้นตามลำดับนะคะหลายคนหายแล้ววันนี้อาจารย์มาจัดโปรโมชั่นให้ทุกคนค่ะ อาจารย์อยากให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะวันนี้อาจารย์มาจัดโปรนะคะนี่ค่ะขวดเริ่มเทิมเลยค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะมาตรฐานการผลิตโรงงานอุตสาหกรรม จี เอ็ม พี นะคะมีอย.เรียบร้อยนะคะมีเอกสารความปลอดภัยเรียบร้อยด้วยนะคะมีแม้กระทั่งคอใบอนุญาตโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะจะหนึ่งขวดค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะไม่ขายค่ะอาจารย์ให้ไปอีกขวดหนึ่งเลยแบบนี้เลยนะคะหนึ่งแปดเก้าศูนย์ได้ไปสองขวดราคานี้เป็นแบบราคาเอาโอนนะคะโอนหนึ่งแปดเก้าศูนย์แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครบอกอาจารย์ตังยังไม่ถึงอ่ะเอาขวดเล็กไปก็ได้นี่ทุกคนคะขวดน้อยขวดน้อยนะคะขวดน้อยปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะซื้อหนึ่งนะคะแถมไปอีกหนึ่งนะคะในราคาคู่นี้ค่ะห้าร้อยเก้าสิบบาทแบบโอนนะคะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางหกร้อยหกสิบบาทค่ะใครที่มีอาการอย่างที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะตีบแตกตันเป็นแล้วมีอาการแขนขาอ่อนล้าอ่อนแรงหรือใครที่มีสัญญาณเตือนนะคะปวดตึงคอบ่าไหล่ชามือชาเท้านอนไม่หลับเจ็บ เนื้อเจ็บตัวปวดไปหมดทักหาอาจารย์ด่วนเลยค่ะศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หก แปด เก้า ห้า ศูนย์อาจารย์รอทุกคนอยู่นะคะ